ทุกปี อาม่าต้องบินกลับไปเยี่ยมญาติที่เมืองจีน แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ และไม่รู้เมื่อไหร่ ผมเชื่อว่าโลกยุคใหม่ไม่มีอะไรขวางเราได้
อาม่า
อะไรเหรอลูก
ลองดูครับอาม่า
อะไรอ่ะ
เมืองจีนไงม่า
และแล้วผมก็พาอาม่าบินกลับบ้านด้วยเทคโนโลยี ห้าจี เชื่อมต่อทุกความรู้สึกให้ใกล้ชิดได้ทุกวัน กสทช.พาไทยก้าวไกลไปกับสัญญาณ ห้าจี